สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผม ได้รับข้อความข้อความหนึ่งนะครับ ที่น้องเขาถามมาว่าพี่เปลี่ยนธีม เฟ๊สบุ๊ค ให้เป็นสีดำทำยังไงนะครับ โอเคฮะแล้ววันนี้ผมจะมาสอนกันเลยนะครับ แรกๆเนี่ยธีมก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะสีขาวอย่างนี้ใช่ปะอ่ะโอเค วิธีแรกนะครับ สำหรับ Android เก้า นะครับ Android เก้า เวอร์ชันเก้า ขึ้นไปนะครับ มันจะมีอ่าโหมดมืดตรงนี้ครับ กดติ๊กไป มันก็จะเป็นโหมดมืดแล้วนะ ก็ดูเอานะครับนี่ครับ กดเข้า Facebook ก็จะเป็นโหมดมืดนะครับผม โอเคไหม อ่า ถ้าสมมติว่าไม่มีขึ้นทำไงครับพี่ ไม่มีขึ้นครับ กดเข้าที่ตั้งค่านะ ตามผมมาเลย กดเข้าที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เห็นจะเห็นคำว่าการแสดงผลและความสว่างนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ย เห็นว่าโหมดมืดเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดใช้งานนะ ถ้ากดมาแรก ๆ มันยังจะไม่มีเว้ย แต่ว่า เรากดเปิดโหมดปุ๊บ มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ โอเคไหม กดปุ๊บ แล้วก็กดเข้านี่ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคฮะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทำบุญนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป้าหมายของผมก็ หนึ่งพัน ซับนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดด้วยนะครับ โอเคครับ